สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆและท่านผู้ชมทั้งในไทยและต่างประเทศทุกๆท่านเลยนะครับผม ก็กลับมาพบกันอีกแหมแล้วนะครับ กับภพกับผมชวนกินนะครับ วันนี้ก็มีเมนูแซ่บๆมาฝากปี้ฝากน้องอีกแหมแล้วนะครับผม นี่ก็เป็นก้อยเนื้อครับ ก้อยเนื้อลอยเลือดนะครับ เมนูโปรดประจำช่องนะครับผม นี่แดงๆไปเลยครับ ก้อยเองนะครับผม หลายอยู่นะครับนี่ มาเด้อ ใครชอบแนวนี้ก็มาจวดด้วยกันเลยนะครับผม นี่ฮะ ปึ๊บ ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอโทษขออภัยกับท่านที่บ่กินดิบด้วยนะครับ ขอบคุณครับ มา แล้วก็ใครชอบแนวนี้ก็มากินด้วยกันได้เลยนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ตัวเด้อครับผม มาลุยเลยดีกว่าครับ แก้คาวครับ อื้อหือ เฮ้ย มา อื้อหือ ฝนเพิ่งตก ฮ้อนครับ ใบโหระพา อย่างเยอะครับ มักไผมักมันนะเนาะ กระเทียมครับ แก้คาว ทำมาหลายนี่กินหมดแล้วครับ แต่ก็เดี๋ยวไว้ซ้ำทีหลังตอนเย็น ก็เป็นวันหยุดนะครับ ก็เลยได้ทำคลิปกลางวันนะครับผม ปกตินี่ไม่ได้ทำครับกลางวัน ทำกลางคืนแสงสีบ่ค่อยงาม ส่วนตัวก็เสื้อผ้าก็ไปซักหมดนะครับผม ก็ได้เสื้อเก่ามาใส่ มาเลยครับผม ใครชอบแนวเนี้ย ลิ้นมา ขมแต๊ครับ ก็สำหรับคนมักขมก็กินได้นะครับ หวานตัวครับ เหลือคุณภรรยาก็ชอบ ก็ต้องคั่ว แซ่บครับผมแซ่บแต้ครับมีกระเทียมแก้มนี่ครับผม <coughs> ก็เขาเพิ่งเลิกงานมานะครับก็ อาจจะมีเสียงแทรกซ้อนนะครับผม แซ่บนะครับ ถามว่าเบื่อบอกบ่เบื่อครับ กินมาได้กระล่ำเหมือนนั้นนะครับผม <coughs> ปลากระนี้ล่ำๆนะครับ มันกรอบก็ซื้อมาแล้วก็ล้างดีๆนะครับแล้วแช่ตู้เย็นไว้กรอบๆล้ำทุกเมนูครับผักกันเนี่ย โอ้ย เลือดหวานๆครับ โอ้ย ลำแต้ครับ กับวิธีทำก็ผมเคยทำให้ดูแล้วครับง่ายๆนะครับหั่นเนื้อแล้วก็ข้าวคั่วพริกป่นผงนัวน้ำปลาแค่นั้นเองครับหอมผักชีใส่ลงไปเลยครับใครชอบผมก็ใส่ดีแจ่วบีขี้เพี้ยลงไปนะครับ บีขมนะครับ เหลือบ่เป็นหยังครับ ไว้ถอนมาค่ำ กินกับข้าวอีกหนึ่งรอบนะครับ ครับ ปอหอมปากหอมคอครับ มื้อนี้ นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับภพครับผมชวนกินนะครับ ทั้งทางเพจ Facebook แล้วก็ช่องทาง YouTube ด้วยนะครับผม ขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกๆท่านด้วยนะครับผม ที่คอยให้กำลังใจนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับผม ไปแล้วเด้อ